ก็พูดออกมาอยู่แล้วจะมันต้องใกล้ขนาดนั้นล่ะ ฮะ ทำตัวแบบผู้เจริญหน่อย ก็วันนี้เมื่อเช้ามีการประชุมเรื่องเศรษฐกิจนะผมถือว่ามีความสำคัญลำดับแรกในขณะนี้นะครับขณะเดียวกัน เราก็เผชิญสถานการณ์ในช่วงโควิดถือเป็นวิกฤตทั่วประเทศแม้กระทั่งประเทศของยู และในอังกฤษก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องเศรษฐกิจนะครับขณะเดียวกันเราก็มีปัญหาทางการเมืองมาด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่ารัฐบาลก็จะมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของเราทั้งสองมิติให้ดีที่สุด ในเมื่อเช้ามีการประชุมเรื่องเศรษฐกิจไปแล้วใช่ไหมครับตอนบ่ายจะมีการประชุมฝ่ายความมั่นคงไปด้วย ก็คงไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของประเด็นของที่มี ข่าวกันชุกชุมในขณะนี้แต่เพียงอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องของว่าทำยังไงเศรษฐกิจเราเดินหน้าไปได้ทำยังไงเราจะ ป้องกันสุขภาพให้ได้นะเพื่อเตรียมการขับเคลื่อนประเทศไปสู่ระยะที่2ก็คือในเรื่องของการมาตรการผ่อนคลายระยะที่7อะไรทำนองนี้ นะแล้วก็ถามฝ่ายความมั่นคงว่ามีความพร้อมอะไรแค่ไหนอย่างไรนะครับ เรื่องที่ทุกคนอยากจะทราบก็คือเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องกรณีผู้ชุมนุมผมคิดว่ามันเป็นหลักการประชาธิปไตยของทุกประเทศนั่นแหละผมเข้าใจ นะหลายคนก็มองผมว่าผมมาอย่างไงอะไรยังไงนะเผด็จการอะไรยังไงวันนี้ต้องอย่าลืมว่าเราเข้ามาด้วยกระบวนการประชาธิปไตย นะเรามีรัฐธรรมนูญ นะในส่วนที่จะแก้อะไรกันไปก็ไม่ว่ากันต่อไปในอนาคตนะแต่เขาขออย่าไปก้าวล่วงในส่วนที่เป็นสถาบันนะครับ ผมคิดว่าทุกประเทศเขาคง เผชิญสถานการณ์แบบนี้มาด้วยกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นกังวลในขณะนี้ก็คือว่าถ้าเกิดมีความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคละอาจจะมีผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่มีก็ตามอย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะแล้วหลายคนก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ต่างนะครับ อย่างไรก็ตามอยากให้มองไกลไปอีกนิดนั่นคืออนาคตของเราทุกคนอนาคตของเราอยู่ที่ไหนที่ประเทศชาติใช่ไหม ใช่ไหมถ้าเกิดสถานการณ์มันบานปลายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วทุกคนมุ่งหวังให้เกิดความรุนแรงให้เจ้าที่ได้บังคับใช้กฎหมายให้เต็มที่ สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือความไม่สงบเรียบร้อยมันก็กลับไปสู่สถานการณ์เดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นะครับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้มองว่าเด็กๆนั้นเป็นพลังที่บริสุทธิ์ นะครับอาจจะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่เข้าใจส่วนหนึ่งอาจจะถูกชักนำ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้มองถึงอนาคตเด็กๆโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในวันนี้ ต้องมองถึงอนาคตของเด็กในวันหน้านะครับผมเห็นหัวข้อในการเรียกร้อง ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะ หลายข้อซึ่งมันมีความเป็นไปไม่ได้แต่อาจจะทำให้เด็กนั้นมีความคาดหวังนะหลายเรื่องผมเห็นอีกหลายสิบข้อที่ตามมาเนี่ย ยกเลิกการไหว้ครูบ้างนะไม่ต้องเคารพไม่ต้องเคารพครูพ่อแม่ก็ไม่ต้องเคารพผมถามว่า ถ้าไม่ใช่ผม แล้วเป็นคนอื่นที่เข้ามาเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นและเช่นนี้นะสถานการณ์แบบนี้จะมีใครที่จะแก้ปัญหานี้ได้อีกต่อไป นั่นคือหมายความประเทศเราก็ล่มสลาย นะแกนนำหลักการของประเทศชาติทั้งต่างๆทั้งหมดล้มไปทั้งหมดสถาบันครอบครัวล้ม สถาบันการศึกษาครูล้มหมด นะ นี่หรือคืออนาคต ให้ข่าวสื่อขยายข่าวสื่อรีรันข่าว บางครั้งต้องขอดูข้อเท็จจริงด้วยนะครับไม่ใช่พูดกันทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลาซ้ำแล้วซ้ำอีกรีรันบ่อยๆ นะมันทำให้รู้สึกว่ามันมากขึ้นหรือเปล่า ไอ้มากขึ้นมันก็มากตามจำนวนอยู่แล้ว การประเมินสถานการณ์ของเราจะมากจะน้อย ผมให้ความสำคัญทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะน้อยคนเดียว2คน10คน20คนหรือหมื่นคนผมก็ให้ความสำคัญเท่ากันหมด เพราะทั้งหมดเนี่ยคือประเทศของเรา นะแล้วการที่เรา ไปส่งเสริมให้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยขอให้มองอีกมุมหนึ่งถ้ามีคนที่เจตนาไม่บริสุทธิ์เนี่ย ต้องการให้เกิดความแรงเกิดขึ้นต้องการที่ให้เกิด การเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นเนี่ย แล้วถามว่า กฎหมายเจ้าที่เขาจะทำอย่างไรขึ้นมานะเมื่อถึงเวลานั้นเด็กพวกนี้คือจะเป็นกันชนให้กับเขาหรือเปล่านั่นคืออันตรายที่จะเกิดกับเด็กนะเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้ สำนึกในเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลเองไม่มีนโยบายในการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาอยู่แล้ว เห็นว่าเราดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการนะครับ จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้มีการห้ามการชุมนุมเพียงแต่ว่าขอให้การชุมนุมโดย สันติ คำว่าสันติเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะแต่ในเรื่องของ การใช้อาวุธไม่ใช้อาวุธใช้ความรุนแรงนะครับ การกล่าว ด้วยความอาฆาตมาตร้ายด้วยการ ด่า หยาบคายเหล่านี้ผมคิดว่ามันไม่เคยเกิดในสังคมไทย เพราะฉะนั้นผมก็ขอร้องสื่อว่าช่วยกันหยุดซะบ้างไม่ได้หมายว่าหยุดให้ข่าวนะ เพียงต้องเตือนบ้างไม่ใช่เสนอข่าวทางโน้นทางทางนี้ทางให้มันเกิดข่าวไปเรื่อยๆนะเปิดเวทีให้เรื่อยๆผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้บ้านเมืองเราสับสนวุ่นวายไปทั้งหมดนะครับวันนี้ทุกประเทศท่านก็ทราบไปอยู่แล้วว่าเรามีปัญหาด้านเศรษฐกิจทุกประเทศทั้งอาเซียนทั้งยุโรปทั้งตะวันตกทั้งอะไรต่าง ก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกประเทศทั่วโลกได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโควิดทั้งสิ้น ผมก็ไม่อยากให้ใครมาใช้ประโยชน์ในช่วงนี้ในช่วงที่ประชาชนยังมีความอ่อนไหว นะแล้วมาพูดถึงอนาคตวันนี้เอาวันนี้ให้ผ่านซะก่อนเถอะนะว่าเราจะเดินหน้าของเราอย่างไร นะวันนี้ทุกคน เอาแต่ละอันแต่ละอันมาเชื่อมโยงไปหมด นะ ว่าท้ายสุดก็รัฐบาลไม่ดีนะผมก็ถามว่า รัฐบาลที่ดีควรจะทำยังไงท่านต้องไปหามาให้ผม นะคือ อย่างข้อเรียกร้องมาทุกคนจบมาต้องมีงานทำอะไรเดือนละ50,000มีที่ไหนเขาทำได้อะ อันที่สองผ่อนลดให้ทุกคน อันที่สามเก็บภาษีเฉพาะคนรวย สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันมีความเป็นไปได้นะในข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นผมก็ฝากไปถึงบรรดาสถานศึกษาถึงครูอาจารย์ แม้กระทั่งนักการเมือง นะที่อาจจะมีความคิดต่างออกไปผมเคารพความเห็นต่างอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าที่ช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะผมเป็นนายกสมัยไหนก็ตาม ผมจะใช้อำนาจของผมให้น้อยที่สุด แต่วันนี้ก็ใช้อำนาจเฉพาะในกรอบของการบริหารการแผ่นดินปกติทั้งสิ้น เรื่องในเรื่องของการสาธารณสุข นะเพราะว่ากฎหมายปกติมันดำเนินการไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความยกเลิกกฎหมายปกติทุกอันเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคนที่ผมยอมรับ นะแต่การที่ก้าวล่วงคนอื่นมันเหมาะสมหรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราเห็นว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะ พ่อแม่ผู้ปกครองไม่มีเวลาที่อยู่กับลูก ไม่มีเวลาดูแลลูก เพราะต้องไปสู้กับเรื่องของเศรษฐกิจ นะเพราะฉะนั้นความใกล้ชิดก็ห่างไป นะมันก็อาจจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยช่องว่างระหว่างผู้ปกครองกับเด็ก นะสิ่งเหล่านี้เป็นดูที่ว่ามีใครมาฉวยโอกาสตรงนี้หรือเปล่านะเพราะสิ่งเหล่านี้สื่อต้องเป็นสื่อที่ช่วยในเรื่องของประเทศไม่ต้องช่วยผมอะนะเพราะผมก็สื่อมาทุกสื่อแล้ว อธิบายที่เหตุผลและความจำเป็นในการที่ต้องทำงานในช่วงเวลานี้นะเพื่อนำไปสู่อนาคตที่มันมั่นคงมันปลอดภัยมันยั่งยืน นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพยายามเข้าใจกันบ้างนะครับ อย่ามุมมองแต่แง่เดียวคือเรื่องการเสนอข่าว นะเสนอสองทางให้ประชาชนตัดสินใจเลือกเองอันนั้นผมไม่ถือว่าไม่เหมาะสม ถือว่าไม่เหมาะสมในสถานการณ์เวลานี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ฝากความรับผิดชอบไว้กับท่านด้วยในฐานะที่ขอร้องกันรักกันนะโอเคนะ โอเคนะครับ
ที่พบในประเทศเชียงราย
เขาตรวจสอบแล้วนี่เขาชี้แจงไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อเช้านี่เรื่องมาเลเรื่องอะไรต่างๆอะไรไม่ใช่เหรอ
มีทางโรงพยาบาลรามาออกมาพูด
ก็นี่ไงก็ผมถึงบอกว่าต้องระมัดระวังไงเพราะนั้นการที่มีประชาชนจำนวนมากนะในที่ผ่านมาชุมนุมแต่น้อยแต่น้อยก็พอจะไว้วางใจได้บ้าง พอมากขึ้นมากขึ้นแล้วจะทำยังไง ถ้ามีมาตรการในการคัดกรองโควิดต่างๆเหล่านี้ นะมันก็หลายคนมันก็อาจจะมีเชื้ออยู่แต่ยังไม่เขาเรียกอะไร มันยังไม่ออกแพร่ใช่ไหมไม่ได้ออกมาในที่ชุมนุมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะตรวจคนทั้งประเทศได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวเองด้วยนะโดยเฉพาะเด็กๆซึ่งภูมิต้านทานค่อนข้างต่ำนะในเรื่องของไม่เหมือนผู้ใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องด้วยไม่ได้ขู่ เดี๋ยวหลายคนหาว่านายกเอามาขู่เรื่องกฎหมายขู่เรื่องโควิดเรื่องไง ผมพูดในข้อเท็จจริงนะตีความผมไม่ถูกหน่อยแล้วกันนะโอเคนะจ๊ะ
Prime Minister, สวัสดีครับ ขอบคุณครับ I would like to ask, you say you are listening to the students and the protesters. They say you are not hearing them.
They are making demands for reform, serious reform. This protest movement is spreading. What is your answer to them?
ขออนุญาตแปลครับท่านครับคือเขาถามว่าที่ผ่านมาท่านก็ยืนยันว่าท่านฟังเสียงเด็กๆแต่ว่าบนเวทีเด็กๆก็ยังยืนยันว่าท่านไม่ได้รับฟังเขาเลยเขาเรียกร้อง ในหลายๆข้อเรียกร้องอย่าง3ข้อแล้วก็รวมถึงการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันเหล่านี้ท่านจะตอบสนองเขาได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ในเรื่องสถาบันคุณต้องเข้าใจนะว่าสถาบันกับประเทศไทยมีความสำคัญกันอย่างไรเพราะฉะนั้นผมจะไม่ตอบในประเด็นนี้นะ เพราะผมไม่เคยไปก้าวล่วงต่างประเทศไม่เคยไปสนับสนุนการเมืองที่มันเคลื่อนไหวในประเทศไทยต่อต้านประเทศอื่นๆผมไม่เคยสนับสนุนแบบนั้นนะผมต้อง ดำเนินการต่างประเทศอย่างสมดุลนะครับในเรื่องของการปฏิรูปประเทศผมก็มีแผนยุทธศาสตร์ผมอยู่แล้วนะใน6ประเด็นของผมนั่นคืออนาคตของน้องๆเด็กๆทุกคน การรับความคิดเห็นของผมอ่ะ คือไม่ใช่ผมไม่ไปนั่นคือผมไม่ได้ฟัง ผมก็ฟัง จากข้อมูลจากอะไรต่างๆทั้งในสื่อโซเชียลในหนังสือพิมพ์ต่างๆที่ออกมาเยอะแยะหมดเนี่ย นั่นก็คือวิธีการรับฟังของผมอีกทางหนึ่งเหมือนกัน นะแล้วผมก็ต้องหาวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับจะดำเนินการอย่างไรไม่ให้เกิดการลุกลามบานปลาย นะสิ่งขณะเดียวกันท่านต้องเข้าใจว่าการชุมนุมทุกครั้งเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายทั้งสิ้น นะมีการจุดมุ่งหมายทั้งสิ้นอาจจะทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับทุกคนก็ทราบดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยในหลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่เพราะปีที่ผมอยู่ปีนี้ปีที่รัฐบาลที่ปีที่2หรอกมันเกิดมา10 กว่าปีที่แล้วที่ผ่านมา แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คนเหล่านั้นก็เคยทำความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองมาโดยตลอด นะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมองในมุมนี้ว่าไอ้ความเสียหายที่ผมทำเนี่ย มันมีมากน้อยเพียงใด นะแล้วผมเข้ามาในเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา ผมได้ทำอะไรที่มันทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันหยุดชะงักบ้างหรือเปล่า ขณะเดียวกันการทุจริตต่างๆของผมตัวผมเองผมก็ไม่มี นะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอามาเปรียบเทียบกันแล้วกัน การรับความเห็นของภาคส่วนราชการภาคประชาชน นะแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษา ก็ผมก็รู้ทุกข้อเรียกร้องของเขานั่นแหละแต่ผมก็ขอร้องอย่างเดียว ไม่อยากให้ไปแตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นคือสิ่งที่ทุกคนเคารพนับถือ อย่าลืมว่าคนไทยมีทั้งหมด67 ล้านคน นะเพราะนั้นการมาชุมนุมอาจจะมองดูมากดูน้อยผมต้องถือว่าประชาชนส่วนใหญ่เกือบทั้งประเทศ นะไม่ได้เห็นด้วยการชุมนุมดังกล่าวนะเพราะนั้นก็ต้องเอาเปรียบเทียบตรงนี้ให้ดูและเดียวกันคนที่อาจจะ เผลอไปนะคิดไม่ถึง คิดไม่ได้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ของเขาของเด็กเนี่ยผมถามว่าอันตรายกับเขาไหม แล้วเราจะมีอนาคตของเราแบบนี้หรือ ผมไม่ได้ขัดแย้งในเรื่องของการชุมนุม นะแต่ถ้าเป็นชุมนุมเรียกร้องสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่มันดำเนินการให้ได้ผมก็พร้อมจะปฏิบัติตามอะไรที่มันไม่ได้ นะเราก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่เขาด้วยไม่ใช่หรือ นะอย่าลืมว่าอย่าเรียกว่านักศึกษาทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดมันไม่ใช่หรอก นะมันก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นคนในสังคมซึ่งผมก็ต้องฟังเขาอะแล้วผมก็พยายามตอบคำถามเขาให้ได้ ว่าสิ่งวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองของเราแล้วเรากำลังเผชิญสถานการณ์วิกฤตอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเศรษฐกิจ นะผมต้องเดินหน้าตรงนี้ไปด้วยถ้าทั้งหมด รุมเร้ากันมาทั้งหมดทุกอย่างมันก็จะพังไปทั้งหมดอ่ะผมไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนั่นคือสิ่งที่หลายคนบางคนอาจจะคาดหวังให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น แล้วผมถามว่าเขาพร้อมหรือไม่ในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ มัน จะนำพากันเสื่อมลงไปทั้งหมดหรือเปล่าแล้วมันจะควบคุมกันได้ไหวไหมในวันหน้า ตราบใดที่มีอย่างนี้มานะวันหน้าก็มีอีกฝ่ายมาก็ดำเนินการอย่างนี้เช่นกันก็ผมถามว่าประเทศไทยจะอยู่อย่างไรนะครับอันนี้ก็ขอให้เคารพความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยด้วยเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับอยู่ควบคู่กับแผ่นดินเรามาหลายร้อยปีมาแล้วนะครับไม่ใช่เรามีมาแต่ 2-3 วันนี้ มีมาตลอดหลายรัชกาลนะ เรามีความเป็นมา ตั้ง700-800 ปีแล้วล่ะ4 ยุคอะไรของเราเนี่ยเรียนรู้อยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นพื้นฐานของประเทศสิ่งที่เป็นพื้นฐานเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะต้องถูกทำลายหรือครับ ใช่ไหม ความแตกต่างของเรามีไหม ของสถาบันเรากับสถาบันต่างประเทศมีไหมทุกประเทศมีสถาบันมาทั้งสิ้นก่อตั้งประเทศขึ้นมา แต่สถาบันเราทำแบบประเทศอื่นหรือไม่ก็ต้องกลับไปทบทวนตรงนี้ นะบางทีก็ อาจจะไม่เข้าใจ นะอาจจะต้องการมากขึ้นผมคิดว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องบางอย่างมันทำได้ไหมล่ะ สมมติว่าประเทศอังกฤษเนี่ยมีคนเรียกร้องมาจบโรงเรียนมาจบสถานการศึกษาขอให้จ้างทางมาเดือนละ 50,000 เหรียญเนี่ยได้ไหม ให้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยอันที่สองคือไม่ต้องไหว้ครู นะก็ไทยเรามีแบบธรรมเนียมมาอยู่วันนี้ก็พยายามไปสร้างว่าครูก็เป็นลูกจ้างของเด็กลูกจ้างของพ่อ วันนี้ลูกกับพ่อคิดเห็นไม่ตรงกัน ลูกก็ประกาศตัดพ่อจะอยู่กันอย่างนี้หรือ จะอยู่กันอย่างนี้หรือผมถามหน่อยเถอะ นั่นคือประเทศล่มสลายนะ แล้วก็จะเกิดจลาจลสงครามการเมืองต่อไปซึ่งผมไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นสื่อต้องช่วยผมตรงนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ยกไม่มี ไม่ถามเลย